คนแรกน้องเต๋า ตามติดติดด้วยน้องนนท์ ตามมาติดติดด้วย คุณชายรณพี และ Kimberley
And then while I'm away,
สุรินทร์เสียงอยู่ไหนกรี๊ดมากรี๊ดมา
send all my loving to you.
เอาละครับเราจะถ่ายรูปด้วยกันบนเวทีแบบนี้ใครมีกล้องชักกล้องออกมาเลยนะครับ และพร้อมแล้วนะครับ ขออนุญาตครับ ถ้า True Move H สาม จี Plus ครับสามนิ้วสามนิ้วชูขึ้นมาครับแล้วชี้ไปที่กล้องครับชี้ไปที่กล้องอ่า ชี้ไปที่กล้องครับ โอเค สวยงามมากๆยังไม่หมดครับยังไม่หมดเราจะถ่ายรูปกับชาวสุรินทร์ด้วยทุกท่านครับเชิญหันหลังครับด้านบนมีกล้องอยู่ครับแหม ด้านบนเรามีกล้องอยู่มาเลย เหมือนกันครับเหมือนกันขออนุญาตถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงน้องคิมถอยหลังนิดนึงครับอ่า จะได้เห็นชาวสุรินทร์พร้อมกันและ สามจี ครับยิงไปที่กล้องครับยิงไปที่กล้อง ยิงไปที่กล้องเหมือนกันอ่าพวกเราสุรินทร์ทั้งหมด สามจี plus มา มายิงไปด้วยกันแล้วเห็นทุกคนแล้ว สุดยอดครับขอบคุณทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โหดูฮะเรามีกล้องสดๆบนนู้นด้วยขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนนะครับเชิญพักผ่อนก่อนนะครับเชิญครับ ท่านแรก ไปกันที่หนึ่งสาวสวยของเราก่อนดีกว่า รออยู่แล้วด้วย ป้ายเขาอยู่ไหนนะมีป้ายมาเบ้อเร่อเลยนะฮะโอ้โหนะครับ โอ้อ๋อนี่มีอันนี้มีด้วยนะครับอันนี้ห่อมาเลยห่อมาเลย อ๋อ เดี๋ยวนะแล้วหน้าพี่อยู่ตรงไหนของรูปนี้ครับ อ๋อไม่มีใช่ไหมครับขอโทษด้วยนะครับขอบคุณมาก เอาละตอนนี้ครับชาวสุรินทร์ครับถ้าพร้อมแล้วครับกรี๊ดดังๆให้กับคิมเบอร์ลี่
ค่ะ ช่วยร้องหน่อยนะคะ
แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอนั้นสำคัญมากเพียงไร ฉันความรู้สึกช้าเพราะว่าตอนนี้เธออยู่แสนไกล คิดถึงเธอทุกครั้งฉันยังคงเสียใจและร้องไห้ ฉันคิดว่าเธอไว้แต่เธอรู้ไหมฉันทำไม่ได้ ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันนั้นมันตันไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึง เวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที ไม่รู้ว่าใครคนนั้นเขาจะลืมฉันจริงๆหรือเปล่า เขาจะยังเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้หรือทำหายไป ไม่รู้ว่าอ้อมกอดเขาจะรู้สึกเหงาเหมือนฉันหรือไม่ รู้เพียงอ้อมกอดฉันยังรอแต่เขาไม่เคยให้ใคร ฉันเพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันนั้นมันตันไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึง เวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที ความหวานในใจฉันนั้นมันำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมาหาฉันทีได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที
เย้ ค่ะขอบคุณมาก
เบอร์รี่ครับผมโอเค น่ารักมากเพลงนี้นะฮะสวัสดีคิมเบอร์ลี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวยไหมครับ ขอบคุณมากค่ะ อ๋อชมคิมเบอร์ลี่โอเค <laughs> นะฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสมาได้เจอชาวสุรินทร์เยอะขนาดนี้ฮะ
เป็นครั้งแรกที่มาสุรินทร์ด้วยซ้ำค่ะ
โอ้โห
ใช่
แล้วต้อนรับดีขนาดนี้อยู่ต่อเลยไหมครับ
<laughs> อยากอยู่ไปนานๆเลยค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
โอ้โหวันนี้ชาวสุรินทร์มาเยอะมากจริงนะครับ
ค่ะ
ที่เรายังไม่เห็นข้างหลังอีกเยอะเลยนะฮะ
ใช่นั่งไปนู่นเลยค่ะไกลมาก
งั้นเดี๋ยว Kimberley จะเดินอ้อมไปหาคนข้างหลังด้วย
<laughs> ถ้าไปได้จะแล้วจะอุ้มหนูไปไหมคะ
<laughs> อะไรข้างหน้าขอใครจะลงทางไหนให้ลงทางไหน
เออ
ตัวเตอแต่ละคนไหวไหมนะฮะ ตัวยังเล็กอยู่เลยเออ
ไม่ถึงหนูอะเหรอคะไม่ว่าจะอุ้มหนูไหวหรือเปล่า
ได้อยู่แหม
อ๋อ
ไหวเนาะเออเอาล่ะเดี๋ยวอัปเดตหน่อยดีกว่านะครับผลงานตอนนี้จะได้ดูอะไรบ้างของคิมเบอร์ลี่
ค่ะ ตอนนี้ยังถ่ายทำอยู่เลยค่ะเรื่องต้นรักริมรั้วค่ะ
อืม อ๋อเล่นกับใครครับเรื่องนี้
ใช่ กับพี่หมากค่ะ โอ้โห
นี่ รู้ดีกว่าคนเล่นอีกนะเนี่ย
เดี๋ยววันหลังพกมาด้วยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พกหมากมาด้วย
<laughs> ใช่
ใส่กระเป๋ามาด้วย
เอามาให้เคี้ยวกันนะคะ
อ้าวนะฮะอ่ะก็รอติดตามกันละกันตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
ค่ะ ค่ะ ถ่ายทำอยู่แต่ใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะก็ได้ดูแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวชาวสุรินทร์รอดูกันแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้มาถึงที่นี่เนื่องจาก
ค่ะ
True Move H เนี่ยเป็นเครือข่ายมาตรฐานโลกครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
สามจี ที่ใช้ได้จริงทุกจังหวัดแล้วเดี๋ยวเราจะหาคนขึ้นมาเล่นเกมหน่อย
ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีผู้โชคดีสามคนแล้วนะครับอ้าวมาเลย น่าอิจฉาไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับโอ้ยตายตายมาลุกมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะมามา
อ้าวทำไงดี
<laughs> โอเค <laughs> นี่ตกลงจะห่อพี่คิมเขาไว้เลยใช่ไหม ห่อไว้เลยนะเออนะฮะอ่ะมาแบบนี้แล้วนะครับอย่างที่บอกนะฮะ True Move H สาม จี Plus เป็นเครือข่ายมาตรฐานโลกตัวจริงใช้ได้จริงครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นวันนี้โจทย์ของเราง่ายมากครับ สลับกันพูดจังหวัดที่ ใช้ True Move H สาม จี Plus ได้อ่าก็ทั้งทุกจังหวัดนั่นแหละมาฝั่งนี้อย่าห่อไว้ เช่นผมยื่นไปกรุงเทพ จังหวัดที่ใช้ True Move H สาม จี Plus เราใช้ได้ทุกจังหวัดเพราะฉะนั้นพูดจังหวัดแล้วก็ถูกโอเคนะจบนะ จบนะ โอเค เราใช้ได้ทุกจังหวัดย้ำว่าใช้ได้ทุกจังหวัดจริงๆ เช่นจังหวัดนี้ใช้ได้
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ก็ใช้ได้นี่ไงเช่นจังหวัด
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพใช้ได้เช่นจังหวัด
บึงกาฬค่ะ
จังหวัดบึงกาฬโอ้โหเอาเล่นเล่นจังหวัดใหม่เลยนะฮะ ง่ายมากแบบนี้ใครใครผิดใครตอบไม่ได้ใครพูดซ้ำแพ้แค่นั้นแหละอ่า พร้อมนะครับ ใช้ True Move H ครับเครือข่าย สามจี ที่ดีที่สุดใหญ่ที่สุดแรงที่สุดใช้ได้จริงทุกจังหวัด เราใช้ที่จังหวัด
เชียงรายครับ
เชียงรายใช้ได้
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพก็ใช้ได้
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์นี่ก็ใช้ได้
สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์นี่ก็ใช้ได้
นครปฐมค่ะ
นครปฐมนี่ก็ใช้ได้
พัทยาค่ะ
อยากตอบอยากตอบอยากตอบ แต่ปัญหาคืออะไรไหม พัทยาเนี่ย โอ้โหนี่เรียนเรียนภูมิศาสตร์มาพัทยาไม่ใช่จังหวัด พัทยาอยู่ในจังหวัด
ชลบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยวพัทยาอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ นี่เอาของมาเอา
ไม่ใช่
เอามาจังหวัดอยู่จังหวัดอะไรนะ
ชลบุรี
ชลบุรี
ค่ะ
แบบนี้ทำไงฮะ น่าสงสารเนาะ เอาเดี๋ยวข้างล่างบอกไม่มีใครสงสารเลย ให้อีกทีไหม ไม่ให้เนาะ
ไม่ให้ด้วยอ่ะ
บอกไม่ให้อ่ะ
อ๋อ
ให้อีกทีหนึ่งให้อีกทีหนึ่งคราวนี้ห้ามผิดแล้วนะห้ามผิดแล้วนะจริงจังนะพร้อมหนึ่งสองสาม
สุราษฎร์ธานี อุดรค่ะ
เชียงใหม่
สุรินทร์ค่ะ
พัทลุง
บึงกาฬ กรุงเทพ สุนครปฐม
สงขลา
สงขลา
ประจวบคีรีขันธ์ เชียงราย
นครนายก
เชียงใหม่ เชียงใหม่ยังกลัวไม่หรอ
ซ้ำแล้ว
ซ้ำจริงเหรอ ซ้ำจริงเหรอ รอบใหม่ซ้ำยัง ซ้ำยัง ยังเหรอ
ยังยังยังละกันค่ะ
ยัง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 อ่ะ
น่าน
เร็วมัวแต่จับผิดคนอื่นแล้ว
หนึ่ง
ขอนแก่น
ขอนแก่น
แพร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อ่ะที่ที่บอกแร่นี่คือจังหวัดหรือแร่ อ๋อจังหวัดอะไรนะ
แพร่
อ๋อแพร่
สุราษฎร์
อ่าโอเคตกรอบก็คือตกรอบครับมายืนตรงนี้จ้ะอ่าอีกสองคนที่เหลือครับ พร้อมนะครับ ใช้ True Mate สาม จี Plus ขอหายใจก่อนวะ พร้อมหนึ่งสองสามใช้ที่จังหวัด
น่าน
บุรีรัมย์
ศรีสะเกษ
ขอนแก่น
ประจวบคีรีขันธ์
สุรินทร์
เชียงใหม่
บึงกาฬ
ตรัง
อุดร
เชียงราย
ชลบุรี
นครพนม
ระยอง
บึงกาฬ
และผู้ที่ชนะเลิศอยู่ตรงนี้นี่เองเย้ อ่าพี่กิมมาของมาฝากด้วยนะครับผมเป็นกระเป๋านะฮะ สกรีนรูปหน้าผมเอาไว้บนกระเป๋าด้วยนะครับ <laughs> Kimberley บอกไอ้ที่เคยเล่นละครก็ไม่ใช่หน้าแบบนี้แน่นอน <laughs> นะฮะ อ่านะครับเป็นลายเซ็นของ Kimberley ด้วยนะครับ อ่าและอีกสองท่านนะครับได้สมุดโน้ตไป โอเค อ่ะ โอเคครับขอบคุณทั้งสามคนด้วยนะครับ Kimberley ยังไม่ไปครับเพราะว่า
ค่ะ
ยังมีของอีกหนึ่งชิ้นต้องมอบให้คนที่นี่นะวันนี้
ค่ะ
Kimberley ครับจะนะฮะมอบนะครับผมในส่วนของโทรศัพท์นี่นะฮะเป็นตัว Go Live รุ่นสองครับผมหนึ่งรางวัลอ่ะมาครับ
เอ้ย
ล้วงลึกๆหน่อยสิจ๊ะ
ขอโทษนะคะ
ล้วงอีกล้วงอีก จ้าเอ ได้แก่นี่ครับผมอ่า เขาบอกว่าคือทำไมถึงเลือกใช้เครือข่าย True Move H เขาบอกเน็ตแรงแน่นะฮะคุณเกียรติสุดาจารัตน์ครับเกียรติสุดาจารัตน์ครับ อยู่ไหมฮะ เกียรติเดี๋ยว ไอ้ไอ้ที่ชูนั่นอะไรฮะ
รองเท้าอะค่ะ
รองเท้าใครอ๋อลืมว่ะ <laughs> เกียรติสุดาจารัตน์ครับอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ เกียรติสุดานับหนึ่งครับ เกียรติสุดานับสอง เกียรติสุดา นับ สามครับโอ้โห
แมว
พี่กิมลงอีกทีพี่กิมมา
ค่ะ
Go Live รุ่นสองครับโอ้โห ลายมือดีมากครับผมคุณอุไรวัน ปมคองสุขนะครับผมประคองสุขประคองสุขครับ อยู่ไหมฮะ ที่กรีดคืออะไรอ่ะ ใช่ป่ะลูก ใช่นะครับอาโอเคมาเลยนะฮะน้องอุไรวันประคองสุขนะครับ มาเลยลูก โอเค แม่วันนี้ต้องบอกว่าปลื้มปิ่มจริงๆนะฮะ นี่
มาแล้วอุ๊ย ยังเด็กอยู่เลย
นี่มาเลย Go Live รุ่นสองครับจาก True Move H สาม จี Plus มอบไปเลยครับ ยังไม่หมดนะใครซื้อผลิตภัณฑ์วันนี้ครับเดี๋ยวช่วงท้ายนี่มีแจกอีกวันนี้เราแจกเป็น ตัวโทรศัพท์มือถือครับ True Beyond สาม จี มอบให้
โอ้
สุดท้าย Kimberley มีอะไรอยากจะพูดกับชาวสุรินทร์ไหมครับ
ก็ประทับใจมากๆแล้วกันนะคะ
อืม
ก็เป็นครั้งแรกด้วย แล้วก็ได้ได้ความทรงจำที่ดีๆ เยอะมาก แล้วก็อยากจะฝาก True Move H ไว้ในอ้อมกอดของชาวสุรินทร์ด้วย แล้วก็แล้วก็ Kimberley ด้วยแล้วกันค่ะ
นี่เอาละครับ ก่อนจะไป มองไปที่กล้องกลางครับมองไปที่กล้องกลาง
ตรงไหนอะ
แล้ว สาม จี กล้องกลางอยู่บนครับ
โอเคค่ะ
แล้ว สาม จี ยิงไปเลยครับ โอเคขอบคุณ Kimberley มากครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
Tomorrow I'll miss you.
เอาน้องนนท์มาเลย
ถ้าชีวิตนี้ก็ไลจะไหนชาสักแค่ไหนเอชก็ปลุกให้สดใสเริ่มวันใหม่กันสบาย
และรวมถึงคิมเบอร์ลี่
วอลเปเปอร์หลากสไตล์ extreme ก็มีให้เลือกมากมาย
โอเคโอเค
ถ่ายรูปเคียงคู่ด้วย H Camera
โอเค
กล้องหน้ากล้องหลังจอใหญ่ไม่เหนือใคร
เอาละครับพวกเราครับผมเราจะถ่ายรูปนี้ด้วยกันนะครับ
มันสุดๆกับ
เพราะฉะนั้นครับเหมือนเดิมครับ
H
สามจี True Move H ครับผม
เล่นเกม จับ ด้วย
พร้อมแล้วยิงไปที่กล้องครับ
Interactive ตามติดใกล้ชิดดูบายมากี่ได้ทั้งวัน
และแน่นอนครับเราถ่ายกับคนสุรินทร์ด้วยครับด้านบนมีกล้องเหมือนเดิมครับ มาเลย
ชีวิตที่แรงได้ก่อนใครต้องเป็นชาว H เท่านั้น
ชาวสุรินทร์ที่เหลือขอดู สามจี True Move H เลยแล้วมา ยิงกันไปเลย สุดยอดสุดยอดโอ้โหวันนี้กล้องเยอะนะครับมา
ถ้าชีวิตนี้ก็ไลจะไหนชาสักแค่ไหน H ก็ปลุกให้สดใสเริ่มวันใหม่กันสบาย
เยี่ยมมากครับผมขอบคุณทุกท่านบนเวทีและขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์ขอบคุณม
วอลเปเปอร์หลากสไตล์ extreme ก็มีให้เลือกมากมาย
ถ่ายรูปเคียงคู่ด้วย
าก
H Camera
ขอบคุณมากๆครับ
กล้องหน้ากล้องหลังจอใหญ่ไม่เหนือใคร
น้องนนท์น้องเต๋า น้องคิมเบอร์ลี่แล้วก็รวมถึงน้องเจมส์มาด้วยนะครับแล้วขอบคุณพี่ประเสริฐแจมระดับฟ้าด้วยขอบพระคุณมากๆจริงๆเอาล่ะ แน่นอนครับในสัปดาห์หน้า True Move H ยังมีความสุขแบบนี้ไปฝากอีกนะครับและแน่นอนเราจะไปเจอกันที่จังหวัดสตูลนั่นเองนะครับ